กราบทักทายสำบายดีพี่น้อง กราบทักทายสำบายดีพี่น้อง โดนและสาวทาสหลายมื้อต่อหลายมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสบ่มีเวลาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายุ่งกับงานและก็ตรงกับวันสำคัญแน่เนาะจ้ะพี่น้อง และมื้อนี้สาวทาสก็ได้มีเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตาอาจสิเมื่อยๆเบิ่งคือเมื่อยๆแน่เพราะว่าอากาศมันครึ้มแล้วพอดีทานอาหารอิ่มใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องบวกเข้ากับอ่าเพิ่งเฮ็ดเวียกมาเสร็จใหม่ๆนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอเลิกจากหน้าที่การงานของสาวทาสแล้ว สาวทาสก็ได้ไปรับน้องตัวเล็กน้องเดนิสเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ไปรับลูกสาว ซึ่งลูกสาวอ่าให้ไปรับอยู่อ่างานเพิ่นเนาะจ้ะหลังจากหั้นก็ไปซื้อของซื้อของเสร็จพวกเป็นพวกกับข้าวเป็นพวกอิหยังที่สาวทาสต้องการแหน่ก็ไปซื้อเข้ามาไว้เพราะว่าลูกสาวนั่นเพิ่นอยากได้รถไปใช้อาทิตย์นี้เนาะจ้ะสาวทาสก็ต้องอ่าซื้อของที่จำเป็นเอามาไว้เพราะว่าข้างนอกพี่น้องสาวทาสบ่ได้เว้าบ่ได้เว้าเล่นเด้จ้ะพี่น้องสโนว์ตกกระหน่ำอย่างโชกโชนเลยเนาะจ้ะพี่น้องก็สิมีความลำบากแหน่ในการทำงานนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าซึ่งได้เดินเข้าเดินออกก็เป็นอิหยังที่เอ่อยากลำบากแหน่จักหน่อยมีความหนาวแบบเท้าเนี่ยจะเปียกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเอ่อรองเท้าที่ใส่น่ะก็กันกันน้ำบ่ให้น้ำเข้าจริงแต่ว่าเผอิญว่าส snow มันตกสูงเกินเนาะจ้ะพี่น้องเวลาเหยียบไปก็ snow จะเลยอ่าจะเลยตาตุ่มขึ้นมามันก็จะใส่เข้าไปในช่องกางเกงมันก็เข้าไปได้นะจ๊ะพี่น้องมันหนาวมากเนาะจ้ะพี่น้องบอกบ่ถูกอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิเว้าช้าๆให้พี่น้องได้อ่าฟังมาฟังนำกันว่าเป็นหยังมันอยากเป็นอาการซึมๆแหน่บ่แม่นแต่ง่วงนอนอย่างเดียวเบิ่งตาสาวทาสก็ได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลังจากกินข้าวหลังจากหลังจากที่ได้ไปไปไปทำสิ่งนั้นมาสาวทาสนั่งรอดูอาการว่ามันสิมีอาการเอ่อเวียนหัวตัวร้อนหรือปวดท้องบ่หรือหลายๆแลในในอาการในร่างกายของเรานี่เองเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งมื้อนี้อ่าประมาณอ่าเป็นเวลาอ่าบ่ายสองบ่ายสองของวันพุธเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะวันที่แปดนี่ สาวทาสก็ได้ไปรับไปฉีดวัคซีนมาเนาะจ้ะพี่น้องวัคซีนของอ่าเชื้อโรค Corona นี่เกนี่เองเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อซึ่งว่าป้องกันกะมีหลายๆท่านที่เพิ่นอยู่ในอ่าศูนย์ดอนซาดาที่สาวทาสอยู่ในประเทศนอร์เวย์นี่เพิ่นก็ได้ไปอ่าใช้อ่าไปเว้าง่ายๆคือว่าไปรับวัคซีนที่ตามที่ทางหลวงเพิ่นเกณฑ์มานั่นเองเนาะจ้ะแล้วสาวทาสได้รับฉีดวัคซีนเสร็จก็สิประมาณบ่ายสามโมงสาวทาสไปตั้งแต่บ่ายสองเนาะจ้ะพี่น้อง ไปรอรับไปไปเข้าไปถึงเสร็จเนาะจ้ะพี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นก็อ่าจัดให้เป็นเบอร์ไผเบอร์มันเนาะเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นรักษาระยะห่างเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้ว่าเราสินั่งใกล้กันปกติคือตามที่เราไปคลินิกโรงบาลโรงพยาบาลเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นจะรักษาระยะห่างเนาะจ้ะแต่ละคนแต่ละ number นั่นนั่งเก้าอี้ไผเก้าอี้มันได้เข้าไปถึงก็ล้างแอลกอฮอล์มือใส่แมสเนาะจ้ะพี่น้องเสร็จเพิ่นก็สิบอกว่าเออเบอร์เจ้านั่งหันเด้อเบอร์เจ้านั่งหันเด้อเบอร์เจ้านั่งหันเด้อเนาะจ้ะพี่น้องก็นั่งตามที่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกเสร็จปึ๊บนั่งท่าว่ามามาครบหรือยังตามที่เพิ่นระบุในวันนั้นสำหรับอ่าเอ่อท่านที่ฉีดในวันเดียวกับสาวทาสเนาะจ้ะก็จะประมาณอยู่สามสิบปลายคนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า Ja, flink. เพราะว่าอ่าชุดของสาวทาสนี่จะจะจะเป็นในจะเป็นในชุดใหญ่แน่จักหน่อยเพราะว่าอ่าจะมีคนอ่าผ่าตัดแน่เนาะจ้ะพี่น้องซึ่งสุขภาพมันอ่อนแอก็จะมีเอ่อมันบอกว่าถูกจ้ะพี่น้องเกือบมีทุกวัยเลยที่ไปวันนี้เนาะจะนับตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็กลางคนแล้วก็ห้าสิบปลายขึ้นแล้วก็มีเกษียณก็มีเนาะจ้ะพี่น้องแต่สาวทาสคิดว่าสาวทาสนี่เอ่อมียังมีคนถามอยู่ว่าสาวทาสอายุเท่าใดเนาะจ้ะอันคือได้ฉีดเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสบอกอย่าเบิ่งที่หน้าตา <laughs> เบิ่งหน้าตานั้นมันก็บ่มีไผเชื่อดอกมีแต่คนบอกว่าโอ๊ยอายุเจ้าอันคือเด็กน้อยเจ้าคือมาฉีดฝรั่งเขาจะมักเว้าเป็นแบบนั้นแต่แท้จริงบ่แม่นน้อยดอกพี่น้องสาวทาสก็บ่แม่นว่าน้อยๆดอกอายุหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเขาเจ้าว่าโอ๊ยยังอันนี้อยู่คือได้จั่งซี้นะสาวทาสก็เลยบอกว่าก็บ่น้อยดอกก็มีหลายๆคนที่สาวทาสอันรู้จักฝรั่งเขาเจ้าก็ไปฉีดคือกันเนาะจ้ะพี่น้องและสาวทาสได้ฉีดไอ้สาวทาสเขียนข้างนี้ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเปิดอันนี้ให้น้องก่อนดังหน่อยจักหน่อยเด้อ Kan du sitta borta där? Ah, mamma open. Kosa borta där Leno Paco.
เออโอเคโอ้มันทันนะฟลิงเอาต่อห้องไซแล้วพี่น้อง พระเอกช่องเมื่อขั้นตอนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีหลายๆท่านที่สาวทาสได้รู้จักแต่ว่าเพิ่นก็ไปใช้สิทธิ์ไปฉีดวัคซีนนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง อัน พอเข้าไปก็บ่แม่นว่าเราสิไปคุยไปแอ่นไปทักทายไปหยังเด้อจ้ะเฮ็ดตามกฎเบิดทุกอย่างคือ ทักทายกันตั้งแต่ก่อนสิเข้าไปนั่งในเบอร์ที่เพิ่นเรียงไว้ให้ที่เราได้มานั่นเอง และหลังจากนั้นก็ นั่งรอ นั่งรอฉีดวัคซีนในระหว่างช่วงรอฉีดวัคซีนนั้น คือเจ้าหน้าที่เพิ่นสิได้ให้คำแนะนำมาว่าการที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว Ja, vänta lite mamma snakke, vänta lite øyeblikk เอ่อการที่เราได้ฉีดวัคซีนไปนั่นหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว เอ่อเจ้าหน้าที่จะบ่ทันได้ปล่อยออกไปก่อนเด้อเพิ่นก็สิบอกเราเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเราก็สิตั้งใจฟังมากๆเลยว่าในเคส อ่าวัคซีนนี่ มันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากที่ว่าในระยะสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีหรือสี่สิบห้านาทีนี่ จะมีอาการเป็นแบบใดหลังจากที่ฉีดเข้าไปในตัวของเราแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเคยมีเคสหนึ่ง อันนี้น่ากลัวมากเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า ประมาณประมาณสิบสี่มื้อที่ผ่านมาเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่แปดวันพุธวันที่แปดเนาะจ้ะเดือนสี่ Dennis ikke snakke mamma snakke มื้อนี้เป็นวันพุธวันที่แปดเดือนสี่เด้อจ้ะสี่เมษายนนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง สี่เมษายนเนี่ยล่ะ อ่าสิบสี่วัน หลังหลังจากวันนี้หลังจากมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มีกลุ่มหนึ่งที่ไปฉีดก่อนสาวทาส อ่าแต่ว่าบ่แม่นตัวยา บ่แม่นตัวยาของ ของที่สาวทาสได้ได้ฉีดวันนี้เนาะจ้ะเป็นอีกตัวยาของอีกประเทศหนึ่งที่ประเทศนอร์เวย์ได้ เอาเข้ามาในประเทศแล้วก็ฉีดให้ให้ ชุดแรกนั่นไปเองเนาะจ้ะพี่น้องและหลังจากนั้นอาการที่ฉีดไป สาวทาสก็บ่ได้รู้ว่าชื่อชื่อวัคซีนที่เพิ่นนั่นฉีดเข้าไปให้ชุดแรกนั่นว่าเป็นเป็นชื่อเป็นชื่อจั่งใดอ่านว่าจั่งใดแล้วก็ บ่สามารถบอกได้นะจ๊ะพี่น้องและก็ซื้อมาแต่ประเทศใดเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งมันมีหลายๆคนมีอาการที่แพ้มากต้องโรงพยาบาลด่วนหลังจาก หลังจากที่ฉีดวัคซีนอันนั้นเข้าไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันนั้นคือชุดแรกชุดใหญ่คือกันชุดนั้น มีผู้หญิงสองคนสาวทาสบ่ได้ระบุชื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับข้อมูลเลย เพิ่นได้ฉีดเข้าไป อาการของเพิ่นมีไข้สูงถึงสี่สิบปลายขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง มีอาการนั่นแหละ ตัวไข้ตัวร้อนแบบว่าเว้าง่ายๆคือร่างกายบ่รับวัคซีนนั่นเนาะจ้ะพี่น้องถึงแบบเพิ่นตกโรงบาลเลยนะจ้ะพี่น้องไข้หนักเลยอะน่ากลัวมาก ดีบ่ช็อกเสียชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปโรงบาลทันเนาะจ้ะพี่น้อง มีอยู่ผู้หญิงสองคนที่แบบว่าเป็นกะทันหันฉีดตอนนั้นแล้วก็บ่ได้โดนปานใดก็ไข้ขึ้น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 จนสูงสุด นั่นแหละพี่น้องดีบ่ช็อก หลังจากหั้นพอรู้เรื่องว่ามีหลายคนที่แพ้ หลังจากฉีดไปชุดแรกก่อนหน้านี้สาวทาได้ไปฉีดเนาะจ้ะพี่น้องเอ่อเพิ่นได้ระงับตัวยาวัคซีน Corona ชุดแรก คือยกเลิกตัวนั้นเนาะจ้ะแต่ว่าที่สาวทาได้ฉีดวันนี้เป็นวัคซีนตัวใหม่เด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นตัวเก่าที่หลายๆคนได้แพ้และก็ได้มีอาการที่แบบว่าแปรปรวนในในร่างกายเนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นชุดนั้นบ่แม่นยายี่ห้อนั้นเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาได้ของใหม่เนาะจ้ะพี่น้องอ่าอ่ามื้อนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าอ่าแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นผู้เฒ่าดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มีโรคประจำตัวเพิ่นนำแหน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็อยู่เคียงข้างตลอดทุกวินาทีเลยแหละจ้ะพี่น้องสินั่งเบิ่งอาการสินั่งเบิ่งอาการ อาการของแต่ละคนที่ในอยู่ในเขตในกลุ่มของสาวทาได้ฉีดของวันนี้เนาะจ้ะพี่น้องว่าระหว่างสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีเนี่ยแต่ละคนจะมีอาการแบบใดบ่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นจะบ่แม่นว่าฉีดให้เดี๋ยวนี้แล้วก็เมือบ้านได้เลยบ่แม่นสาวทาฉีดปึ๊บสาวทาก็นั่งคือคนอื่นคือกันนั่งจนว่าเท้าเพิ่นสั่งออกจั่งออกพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องจะยกเว้นในกรณีที่เอ่อฉีดแล้วอ่าตัวบุคคลนั้นเพิ่นมีชั่วโมงหมอเพิ่นต้องไปหาหมอเนาะจ้ะหรือเพิ่นมีธุระแบบเร่งด่วนเพิ่นจะปล่อยให้ออกในเขตของสาธารณนี่เพิ่นจะบ่ปล่อยให้ออกจะอยู่กับคนอื่นๆเลยจ้ะพี่น้องจนถึงเอ่อกำหนดหน้าที่ที่เพิ่นกำหนดไว้ให้เฮานั่นเองว่าอ่าคุณสามารถออกได้แล้วเออเฮาก็จั่งออกเนาะจ้ะพี่น้องเฮาสิบ่ไปฝืนเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเออขอออกขอออกขอออกเด้อเพราะว่าคันเป็นหยังมามันสิยากทีหลังเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดตามกฎต้องเชื่อฟังเพิ่นนั่นเองเพราะว่าของแบบนี้มันบ่เข้าไผออกไผบางคนฉีดก็แพ้บางคนฉีดก็โอเคบ่เป็นหยังก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง เอาแหละสาวทาสก็เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะพี่น้องก็สิมาอันถึงขั้นที่ว่า อันเจ้าหน้าที่ถามว่า อันสาวทาสน่ะอันถนัด ถนัดข้างขวาข้างซ้ายหรือข้างขวาเพิ่นถามเนาะ สาวทาสก็เลยตอบไปว่าโอ้ถนัดขวา อ่าเขียนข้างนี้เฮ็ดหยังก็เน้นข้างนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ ฉันบ่ขอฉีดข้างนี้ได้บ่ ฉันขอฉีดข้างซ้ายข้างที่บ่ถนัดได้บ่ เจ้าหน้าที่ก็เลยยิ้มแบบ มียิ้มยิ้มมาส่งสายตามาแบบยิ้มมาหาสาวทาสก็เลยบอกว่าจริงๆนะกฎเคสนี้ก็มีคันเธอบ่ถามว่า อันฉีดข้างซ้ายที่เธอบ่ถนัด เอ่อพยาบาลทุกคนอยู่นี่กับหมอหลายๆคนอยู่นี่เพิ่นก็สิถามเองว่า เพราะว่าเพิ่นต้องถามทุกคนว่าถนัดข้างใดอยู่แล้วเพิ่นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นสิมาฉีดเพิ่นสิแบบ เพิ่นบ่แบบเพิ่นมีวินัยมากพี่น้องเคร่งครัดมากมีวินัยมากยอมรับแบบเก่งอีหลียอมยอมรับสาวทาสยอมรับ เอ่อ พยาบาลก็เลยถามว่า อัน ต่อให้สาวทาสบ่ถามว่าสาวทาสนี่ถนัดข้างใดและฉีดข้างใดที่แบบสาวทาสที่ต้องการเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิถามอยู่แล้วเผอิญว่าสาวทาสเป็นคนที่แบบไวเนาะจ้ะพี่น้องถามเพิ่นก่อนเพิ่นก็เลยบอกว่า นั่นแหละที่สิถามน่ะเพราะว่า อันบ่แม่นว่าเพิ่นมาเพิ่นสิลงเข็มเฮายกเสื้อขึ้นแล้วฉีดแล้วนั่นบ่พี่น้องบ่เพิ่นเพิ่นถามความอันนี้สมัครใจเฮาซะก่อนเนาะจ้ะว่า อันเธอถนัดข้างใดและเพิ่นจะบ่เน้นเจ้าหน้าที่เพิ่นจะ บ่เน้นพยาบาลจะบ่เน้น ฉีดข้างที่ อ่าผู้ใดผู้นั้นถนัดข้างนั้นนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งจะบ่สร้าง อ่าความเจ็บปวดให้คนไข้นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออบ่แม่นคนไข้พี่น้องให้ทุกๆคนที่แบบ ไปใส่นี่แหละไปฉีดฉีดวัคซีนสำหรับมื้อนี้นี่แหละจ้ะพี่น้อง สาวทาก็เลยได้ฉีดข้างซ้ายวันนี้เนาะจ้ะพี่น้องฉีดมาแล้วก็ ก็บ่ถึงขั้นระบมแต่ว่าก็คัดๆแน่เจ็บแน่ก็เป็นปกติฉีดวัคซีนเนาะจ้ะพี่น้องพี่น้องก็หลายๆท่านก็เคยแบบ สิได้ฉีดวัคซีนกันก็สิรู้เนาะนะความรู้สึกแบบใดแต่ว่าจะมีความปวดนิดๆเนาะจ้ะพี่น้องแบบเกร็งๆเนาะจ้ะพี่น้องปวดๆจักหน่อยเจ็บๆปวดๆจักหน่อยก็เออเป็นเรื่องปกติแต่ว่า สาวทากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนั่งพักผ่อนตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องสาวทาก็สิ
Mamma, jag kan
เอ Etterpå mamma øyeblikk mamma snakker telefon. Ja ja ok vente vente และอัน สาวทาก็สินั่งเบิ่งอาการเจ้าของคือกันเนาะจ้ะพี่น้องแบบว่า เฮาสิมีอาการปวดท้องบ่ปวดหัวบ่ไข้ขึ้นบ่หรืออิหยังทำนองนั้นเนาะจ้ะพี่น้องมีใจสั่นบ่จั่งซี้ เนาะจ้ะพี่น้องแบบว่าอันนี้เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอิหยังในกฎเกณฑ์นี่ให้โทรหา เอ่อ เอ่อหน่วยเอ่อ ambulance ด่วนเลยเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับสำหรับเคสจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเคยมีคนเป็นเนาะจ้ะพี่น้องอยู่นี่เนาะเออสาวทาก็เลยแบบว่า ต้องแบบดูอาการเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ผ่านมาหลายหลายชั่วโมงแล้วตอนนี้เนาะเพราะว่าสาวทาก็ได้ฉีดตั้งแต่บ่ายสองโมงเนาะจ้ะพี่น้องก็จนว่านี่ล่ะ มาถึงตอนนี้ก็สามสี่ชั่วโมงเข้าไปแล้วก็อาการก็โอเคแค่ปวดแขนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าวัคซีนเพราะว่าเข็มเพิ่นคุณหมอเพิ่นก็ค่อนข้างจะมือเบาแน่เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เจ็บปานใดตอนทิ่มเข็มเข้าไปเนาะจ้ะพี่น้องก็มีความรู้สึกแบบว่าเออมือคุณหมอเพิ่นเบาก็เจ็บส่ำมดกัดนั่นแหละเจ็บจิ๊ดๆเนาะจ้ะพี่น้องแต่เอ่อช่วงที่บ่จี๊ดบ่ตลกเลยก็คือปล่อยน้ำยาวัคซีนเข้าไปในตัวเรานั่นเองอันนั้นคือจะปวดแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะและก็สาวทาสสิได้ไปสาวทาสไปฉีดมามื้อนี้วันที่แปดวันพุธเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีอีกเข็มที่สองก็สิเป็นวันที่ยี่สิบเดือนห้าเนาะจ้ะคือเดือนหน้าเดือนถัดไปนี่เองเนาะจ้ะเวลาเก่าเวลาโอ้เพิ่นให้เวลาใหม่มานี่เพิ่นให้เวลาบ่ายโมงเนาะจ้ะพี่น้องนี่ไงนี่ยี่สิบเดือนห้าเนาะจ้ะนี่ไงเป็นเวลาบ่ายหนึ่งบ่ายโมงเนาะจ้ะพี่น้องสิบสามนาฬิกานี่คือบ่ายโมงเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิมีชื่อสาวถาดเนาะจ้ะนี่ชื่อกับนามสกุลสาวถาดอยู่เทิงเนี่ยได้เพิ่นได้ไอ้เขียนลงไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่อันนี้คือใบที่เข็มที่สองของโอ้ยเหลื่อมเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือเข็มที่สองที่สาวถาดสิได้ไปฉีดวัคซีนอีกรอบสองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้บ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้องเด้อนี่ฉีดมาแล้วเด้อนี่เข็มแรกนี่เข็มที่สองนี่รอเวลาเดือนหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเดือนหน้านี่แหละเดือนหน้าวันที่ยี่สิบยี่สิบเดือนห้าเนาะจ้ะพี่น้องนี่ใบที่สองเนาะจ้ะพี่น้องเห็นเนาะจ้ะบ่ตั๋วนี่พี่น้องรับประกันอันนี้คือใบใหม่ชั่วโมงใหม่ที่ได้มานี่โอ้ยเบิ่งหลายๆเคสเบิ่งหลายๆข่าวหาลางเทื่อก็อยากยกเลิกไอ้วัคซีนพี่น้องหลายๆเคสแต่ว่าลืมลืมให้ลืมให้ความใส่ใจไปว่ายาที่เพิ่นฉีดเข้าไปนั่นเป็นของประเทศใดเป็นของมาแต่ประเทศจีนบ่หรือว่ามาประเทศมาแต่ประเทศเยอรมันเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้เราต้องศึกษานำเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นให้เรามาเราก็สิไปฉีดอย่างเดียวบ่ได้เราก็ต้องดูตัวเรานำว่าเรามีโรคภัยไข้เจ็บอิหยังโรคประจำตัวเรามีภูมิแพ้บ่เป็นโรคหัวใจบ่กินยาบ่ยาหยังที่เจ้ากินประจำบ่อ่ะมี asthma บ่ asthma หมายถึงหอบหรือหอบหืดบ้านเรานั่นเองครับผมหายใจบ่สะดวกบ่สบายนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องต้องให้ข้อมูลหมอนำเดะบ่แม่นว่าอยู่ดีๆเราให้หมอฉีดแล้วมีปัญหามาทีหลังนะอู้แย่นะพี่น้องแย่มาก เนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสกะ มาเว้ามาเม้าม้อยให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องต้อง กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่า Mamma ska ha nytt papper, den kan ikke lage må vente. Den er ødelagt. Mamma ska ordna selv. Bare vente litt. อ่า นั่นแหละสาวทาสก็เลยแบบว่า โอ้ย บาหาลังเทื่อคิดได้บ่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูกันเลยว่าอ่าชีวิตต่างแดนของสาวธาตุพนมเนี่ยอยู่จั่งใดสาวอีสานพลัดถิ่นเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยบอกว่าโอ้ยเพิ่นลืมกันละบ่อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็คิดว่าเพิ่นบ่คิดฮอดบ่บ่ก็สร้างดอกเพิ่นบ่คิดฮอดก็สร้างแต่สาวทาสก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะพี่น้องไปไสก็ กินข้าวร้อนช้อนกลางเด้อพี่น้องเนาะล้างมือให้สะอาดสะอาดค่ะด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่แมสเนาะจ้ะพี่น้องด้วยรักด้วยและก็ห่วงใยทุกคู่ทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องจังได๋สาวทาสก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน เฮงๆปังๆรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ไทยอยู่อ่าต่างประเทศหรือในประเทศก็ขอให้ทุกๆท่าน ดูแล สุขภาพนี่คำว่าคำว่าสุขภาพนี่ต้องมาก่อนอันใดอันใดเลยเนาะพี่น้องเนาะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งคำว่าสุขภาพ ถ้าสุขภาพเราแข็งแรง เฮ็ดอันใดก็ได้ มีความสุขเพราะว่าสุขภาพเราดีเด้บ่เจ็บบ่ป่วยเนาะจ้ะพี่น้องเงินก็มีใช้คันสุขภาพเราดี เนาะจ้ะพี่น้องงานก็มา เออ ราศีราวันกับมีแต่ปังปังปังมีแต่ดีก็ดีเนาะจ้ะพี่น้องแต่คันเจ็บคันไข้ขึ้นมาแม่นหยังก็ทรุดโทรมคือเครื่องยนต์เรานี่แหละพังเนาะจ้ะพี่น้อง ทรุดโทรมอืม งานก็บ่มีเงินก็ร่อยหรอบาดนี้เพราะว่าเจ็บป่วยเด้เจ้าสิเอาแรงไสไปสู้หาเงินหาคำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมเพราะว่าสุขภาพก็ยังว่าสุขภาพอันดับหนึ่งคันสุขภาพดีก็คือมอเตอร์ไซค์ดีๆใหม่ๆแกะกล่องมานี่แหละ แน่นๆขี่โอ้ยคักแน่นลองเอาขี่มอเตอร์ไซค์ห้างมาเบิ่งดู คล้ายๆกันพี่น้อง เอาแหละเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาก็ อ่าต้องขอบพระคุณอ่า อ่าติดตามสาวธาตุพนมในต่างแดนแน่เด้อให้แน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะติดตามกดไลค์กดแชร์แน่เนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุพนมก็สิได้อำลาพาจากเท่านี้เนาะจ้ะสิลง อัปเดต อิหยังหลายๆอย่างให้เบิ่งสิ เพราะว่ายังมีอิหยังหลายอย่างอยู่เพราะว่าบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งก็ญ้อนนี่แหละ ทั้งมันติดวันสำคัญอยู่นี่นำก็ สามสี่ มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สาวทาก็ต้องนี่แหละไปฉีดยามาก็สโนว์ตกหนักพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องไหนจะหน้าที่อันดับหนึ่งการงานเนาะ เราต้องรับผิดชอบหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สั่นล่ะ <laughs> ชีวิตอยู่ไส ก็หาอยู่หากิน บ่ว่าอยู่ไทยบ่ว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนต้องทำมาหากิน คือนกหนูปูปีกตื่นมาบินคันคันแม่นบ่นก ตื่นมาออกตื่นจากรังบินไปหากินค่ำมาก็มาหามารังรังนก เนาะจ้ะพี่น้อง กะเฮาก็คือกัน เฮาคนเฮาก็เป็นเช่นดังนกคือกัน โผยพินโผยบินไขว่คว้าหาอยู่หากินหาเงินหาคำเนาะจ้ะพี่น้อง ได้เสร็จสรรพก็กลับมาบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง กินข้าวนอน หลับตื่นมาก็เอาต่อ รุ่นมาก็เฮ็ดงานอีกเนาะจ้ะพี่น้องก็นั่นแหละ คือคำผู้เฒ่าเว้าหากินซ้ำตาย มันแม่นอีหลีพี่น้อง ทำมาหากินหากินซ้ำตาย ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยเว้าเคยสอนเคยลมให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้อง หากินซ้ำตาย อ้าว เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น หากินไปอยู่ไสก็หากินไป ตายแล้วก็เออ ก็ว่ากันเนาะจ้ะพี่น้องนี่หากินซ้ำตายคำว่าหากินซ้ำตายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก่อนตายก็ทำสิ่งดีๆเอาไว้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง คุณงามความดีเอาไว้ ต่อให้ร่างเฮาฝังดินเฮาตายไปจากโลกนี้ไผสิว่าเฮาบ่ดีก็ช่าง แต่ความดีที่เฮาเฮ็ดลงไปไว้ มันอาจมีผู้ใดผู้หนึ่งผู้หนึ่งกล่าวขานความดีความงามที่เฮาได้ ความดีความงามความชอบนั่นที่เฮาได้ทำไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิไปเป็นเทวดาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบว่าให้มีความสุขแต่ละมื้อนั่นน่ะเองเนาะจ้ะเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดเนาะจ้ะอย่าหวังหลายอนาคตเนาะจ้ะพี่น้อง อันใดที่มันผ่านมาก็เป็นบทเรียนผ่านๆไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้วก็เฮ็ดสำหรับมื้อนี้เฮ็ดให้ดีที่สุด สาวถาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อจ้ะพี่น้องพระธาตุพนมคุ้มครองทุกทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องสาวถาก็สิได้ไปแล้วจ้าพี่น้องสำบายดีสำบายดีจ้ะบ๊ายบาย